ดีใจครับจริงๆภูมิใจมากเลยคือเราเริ่ม แบรนด์นี้กันแบบผมเริ่มตั้งแต่ศูนย์จริงๆแล้วก็ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายอะไรเงี้ยแต่ณวันนี้เราก็เหมือนมาถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณแฟนคลับครับ
มาอีกหนุ่มๆค่ะไบรท์ค่ะเขาแบบว่าเปิดตัวนะคะแบรนด์เสื้อผ้า
อืม
ร่วมกับดีสนี่ย์นะคะฉลองครบรอบนะคะ100 ปีค่ะเขาบอกว่าเผยนะคะว่ามีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายนะคะให้รอให้แฟนคลับนะคะคอยติดตามนะคะเดี๋ยวเราไปฟังนะคะว่าเซอร์ไพรส์ต่างๆเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกับน้องไบรท์กันเลยค่ะ
ครับวันนี้มีหลายอย่างเลยครับเรามีทั้งเสื้อยืดเรามีเสื้อยืดเรามี hoodie sweater นะครับเรามีเป็นเวสที่หนึ่งใส่เมื่อกี้มีแจ็คเก็ตแล้วก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าใบใหญ่ใส่ของได้เยอะมากๆน่ารักมากครับก็ในตอนนี้เราก็กำลังพยายามที่จะขยายฐานไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆมากขึ้นครับทั้งในและต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เริ่มที่จะมีทำ pop-up แล้วก็เราจะมีทำ pop-up ที่ต่างประเทศแล้วก็จริงๆยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นมากๆแต่อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับดีใจครับจริงๆภูมิใจมากเลยคือเราเริ่ม แบรนด์นี้กันแบบผมเริ่มตั้งแต่ศูนย์จริงๆแล้วก็ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายอะไรเงี้ยแต่ณวันนี้เราก็เหมือนมาถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณแฟนคลับครับขอบคุณแฟนคลับของ AstroStruffs ทุกคนที่แบบสนับสนุนแบรนด์ซื้อ สินค้าของเรามาโดยตลอดแล้วก็ต้องขอบคุณทีมของผมจริงๆที่แบบ ทุกคนสู้กันมากๆแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะฝ่าฟันมาด้วยกันจนเรามาถึงจุดนี้ได้ครับ happy ครับคือ ในยิ่งเวลาเราแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นคนที่เหมือนใช้สินค้าเราจริงๆใช้ทุกวันเลยเรามีความสุขมากๆหรือเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเรามีโอกาสได้เห็นสินค้าของเรามันเกินคาดแล้วมันก็แบบทำให้เราปลื้มมากๆเอาจริงๆเลยยังไม่ได้ดู นะครับคือคุยกับพี่เบลเหมือนกันว่าพี่เบลก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันกำลังตั้งใจว่าอยากจะไปดูพร้อมกันที่กาล่ากับทุกๆคนเลยอะไรเงี้ย ก็แต่เชื่อว่าสนุกแน่นอนครับเพราะบรรยากาศในกองถ่ายดีมากๆหนังมันมีอะไรให้ทุกคนได้แบบ ได้มีเสียงหัวเราะได้รอยยิ้มกันแน่นอนครับผมก็ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ Prime Video ฝากด้วยครับผมสำหรับ Congrats by X ครับ
อืม
คอลเลคชั่นพิเศษนะคะร่วมกับดีสนี่ย์นะคะ100 ปีนะคะดีสนี่ย์ก็รู้อยู่แล้วน้องหมอต้องมีอะไรที่แบบอลังการงานสร้างแล้วก็
โอ้โฮ ถูกต้องครับ
มีคนที่แบบว่าเขาชอบเก็บสะสมอะ
อืม
พวกคอลเลกชันของดีสนี่ย์อะบางคนนะอุ้ยไปถึงญี่ปุ่นนะไปซื้อแต่ละประเทศประเทศก็เก็บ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 นะคะแต่ครั้งนี้นะคะน้องไบรท์ของเรานะคะได้ร่วมนะคะเขาเรียกว่าเป็นการ
เออ
collab
อืม
คล้ายๆ collab นะคะกับดีสนี่ย์ด้วยเดี๋ยวรอรุ้นนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ใช่